ถ้าคุณกำลังจะหารถตู้พรีเมียมไว้ใช้สักคันหนึ่งแน่นอนนะครับในใจคุณคงมี 2 แบรนด์ที่ไม่พ้นเจ้า Toyota กับ Lexus นะครับคุณจะเลือกระหว่าง Toyota หรือ Lexus ดีในการซื้อรถตู้คันหนึ่งนะครับ Toyota กับ Lexus เป็นแบรนด์พี่น้องกันนะครับผมแต่แค่ว่า Toyota เนี่ยจะทำรถที่ออกไปทาง mass มากกว่าเข้าถึงง่ายกว่า แต่ถ้า Lexus เนี่ยแน่นอนนะครับแบรนด์เขาจะเน้นความ Exclusive มากกว่านะครับผมไปได้อีกระดับหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า 2 แบรนด์นี้เนี่ยเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรนะครับมาเปรียบเทียบกันเป็นช็อตต่อช็อตเลยดีกว่า เริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ Toyota เขาจะเป็นเน้นดีไซน์ทาง mass อยู่แล้ว ซึ่ง Toyota เนี่ยจะมี 2 ตัวให้เลือกนะครับ Alphard กับ Vellfire ซึ่ง Alphard กับ Vellfire เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลย แตกต่างกันแค่ดีไซน์หน้า ซึ่ง Vellfire เนี่ยเขาจะเน้นความเป็นสปอร์ตมากกว่านั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณมาเลือกกับแบรนด์ Lexus เนี่ยคุณจะได้ความหรูหราไปอีกหนึ่งระดับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความปราณีตอะไรทุกอย่างนะครับผมต่อมานะครับคือเครื่องยนต์ของเขา ซึ่งเครื่องยนต์ของเขาอะครับที่จริงแล้ว Toyota กับ Lexus ไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะ ผมจะข้ามตรงนั้นไปเลยละกันนะครับผมอ่ะเรื่องดีไซน์เรื่องอื่นนะครับผมอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเห็นแล้วเฮ้ยมันใช่จริง ๆด้วยนะครับก็คือเรื่องล้อแม็กเขาอ่ะล้อแม็กเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นตัวท็อปตัวแพงเงี้ยจะได้ล้อแม็กขนาดใหญ่มากกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ไม่ครับ Toyota เนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปอย่างเช่นตัวนี้นะครับให้แม็กขอบ 18 มา แต่ Lexus ให้ขอบ 17 มาทำไม Lexus นะครับผมเขาคำนึงไว้อยู่แล้วว่าขอบเขาไม่ต้องใหญ่ให้ดูสปอร์ตดูเท่อะไรขนาดนั้น แต่เขาเน้นการใช้งานมากกว่า ก็คือการทำให้รถเนี่ยได้นั่งสบายมากกว่านั่นเองนะครับพูดถึงความสบายแน่นอนก็คือช่วงล่างของเขา ช่วงล่างของ Toyota นะครับผมก็จะเป็นช่วงล่างที่จะให้พูดว่าธรรมดาก็ไม่ใช่นะครับเพราะช่วงล่างของเขาเนี่ยบอกเลยว่าดีอยู่แล้วนะครับขับทั่วใช้งานทั่วไปนี่ผมบอกเลยว่าเป็นรถตู้ที่ขับดีคันหนึ่งเลยในตลาดแต่ Lexus นะครับผมถึงจะใช้ตัวพื้นฐานเดียวกันนะครับ แต่เขาเปลี่ยนตัวโช้คให้นุ่มนวลมากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าว่าแตกต่างกันตรงไหนอ่ะคันนี้นะครับผมที่เราได้มานะครับผมก็จะเป็นตัว Toyota Vellfire ZG Edition นะครับ ซึ่ง ZG นะครับคันนี้ก็จะได้เป็นแบบที่นั่งทั้งหมด 7 ที่นั่งนะครับ เข้ามาแน่นอนถ้าใครที่ได้นั่ง Vellfire หรือ Alphard แล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามันพอเพียงมันนั่งสบายทุกอย่างมันดีอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ว่าเอ้ยเราจะมาด้อยค่า Alphard เพื่อจะมาดู Lexus หรืออะไรไงนะสำหรับผมอ่ะคือถ้าเกิดคนไม่ได้ซีเรียสในมูลค่ารถนะครับตอนนั้นมันเคยแตะเกือบ 4 ล้านนะคันนี้คุ้มไหมสำหรับผมว่าคุ้มแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นครอบครัวใหญ่ไปกันที 7 คนอย่างเงี้ยคุณนั่งสบาย 7 ที่นั่งแน่นอน หรือว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กำลังจะมีลูกนะครับหารถคันหนึ่งที่เอาเป็นแบบ Family Car นะครับไม่อยากได้ SUV เพราะว่าเฮ้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้สะดวกนะครับตัว Alphard เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วสำหรับ Family Car 1คัน เอาง่ายๆคุณไม่ต้องไป ดูที่ไหน ดูที่โรงเรียนก็ได้ คุณไปโรงเรียนไหน มั่นใจว่าจะเจอ Alphard Vellfire ซะส่วนใหญ่แน่นอนนะครับผมและรถคันนี้นะครับ โดยที่ว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาให้วัสดุอย่างเช่นเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบ captain seat มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง captain seat มันนั่งสบายอยู่แล้วอะมันโอเคอยู่แล้ว มีเป็นที่ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่พักขานะครับที่เอนตัวเบาะเองก็จะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ แต่ มันไม่ได้มีแค่นี้ ถ้าคุณ อยากจะยกระดับจาก Alphard ที่มัน Alphard หรือ Vellfire เนี่ยที่มันครบครันอยู่แล้วนะ แต่อยาก up ระดับขึ้นไปอีก ก็คือเอาง่ายๆเหมือนคุณนั่งเครื่องบินอะ คือเราเบื่อแล้วนั่ง premium economy มาเป็นปีแล้ว เราอยากอัปเกรดเป็น business คุณก็จะได้ตัว Lexus ตัวนี้เลย มา เข้ามาใน Lexus ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันคือการอัปเกรดชั้นที่แท้ true มาก เพราะว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว LM 300H นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว 4 ที่นั่งนั่นเอง ที่ผมไม่ได้เปรียบเทียบกับตัว 7 ที่นั่งไม่ใช่เพราะอะไร ผมมองว่าสำหรับตัวผมเองนะ ถ้าเราขึ้นมา LM แล้วอะผมว่า 4 ที่นั่งอะเป็นตัวโมเดลที่น่าใช้มากๆนะครับ ไม่ว่านี่หน้าจอคุณก็จะได้หน้าจอใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลย เครื่องเสียงก็จัดเต็มจัดแน่นมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็เน้น Privacy แบบสุดๆแล้ว แล้วอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับเบาะเมื่อกี้ captain seat เรานั่งสบายแล้วนะ เบาะตัวนี้ผมเรียกมากกว่า captain seat ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะเอาง่ายมันเหนือกว่า captain seat ไปอีกหนึ่งระดับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวออปชั่นเบาะเป่าลมเบาะฮีเตอร์หรือว่าจะเป็นเบาะนวดนะครับผมคุณได้มาครบหมดแล้วในตัว LM 300H คันนี้ แล้วไม่ได้มีแค่นั้นนะครับที่คุณให้มามันเหมือนการอัพอีกหนึ่งระดับก็คือนี่ครับ ความพิถีพิถันของเขา ตู้เย็นก็ให้มาด้วย เปรียบเทียบเอาง่ายๆเลยครับ ถ้าใครเคยขึ้นเครื่องบินนะครับ เคยนั่ง Economy Plus แล้วรู้สึกมันสบายกว่า Economy มา1 step แล้วเราโอเคแล้ว แต่ถ้านั่งไปนั่งมาเรามีโอกาสได้นั่ง Business Class นะ คุณจะรู้เลยว่ามันคือสไตล์เดียวกันระหว่าง Alphard และ LM คันนี้นั่นเอง แล้วดูวัสดุทุกอย่างนะครับ มันจะพรีเมียมไปตามตัวระดับของเขานั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ที่จริงแล้วเราทำรีวิวทั้ง 2 ตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Alphard Vellfire หรือว่าตัว LM นะครับ คุณไปดูรีวิวแบบจัดเต็มได้เลย เลือกกันได้หรือยังครับ แต่ถ้ายังเลือกไม่ได้ เรามาดูเพิ่มเติมกับราคากันดีกว่า เริ่มต้นจากคันนี้เลยครับ เป็นตัว Toyota Vellfire ZG Edition หรือว่าตัวท็อปสุดของเขานะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 วิ่งมาน้อยนิดมาก 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ตอนออกป้ายแดงนะครับ ราคาเคยทะลุเกือบ 4 ล้านนะ ตอนนี้ผมขายอยู่แค่ 2,690,000 บาท แล้วสภาพรถคันนี้นะครับ เป็นสภาพ1ใน100 คันที่ผมมองว่าสวยที่สุดเลยก็ว่าได้ ผมขาย Alphard Vellfire มาเป็น100คันแล้ว คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ เพราะกลิ่นใหม่ยังอยู่ครบนะครับ ภายในบอกเลยว่าปิ๊งมากๆนะครับ แต่ว่าคุณ ไม่อยากเลือกตัวนี้อยากจะอัปเกรดมา Lexus ตัวนี้นะครับ เป็น Lexus LM300h นะครับผมตัว 4 ที่นั่งหรือว่าตัวท็อปสุดของเขาเลย คันนี้เคยออกป้ายแดงมา6ล้าน5แสนบาท แต่ณตอนนี้นะครับผมขายเพียง4ล้าน2แสน9หมื่นบาท วิ่งมาประมาณ 90,000 กว่าโล มี warranty ตัว Lexus Thailand ให้คุณไปใช้ต่ออีกด้วยนะครับ และราคาอย่างที่ผมบอกครับ4,290,000 บาทเท่านั้นเอง คุณได้รถตู้ที่เป็นสไตล์ business ขึ้นไปอีก ยกระดับขึ้นไปอีกนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนมาซื้อตอนนี้นะครับ ไม่ผิดหวังกับรถตู้ เพราะว่าตั้งแต่ผมขายรถมานะ รถตู้เป็นอีกหนึ่ง segment ที่ราคาแข็งเอามากๆเลยในเมืองไทยนะครับผมรถตู้เป็นรถยอดนิยมของบ้านเราแน่นอน และ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบอีกหนึ่งเรื่องนะครับผม ถ้าคุณกำลังหา S-Class หรือ Series 7 อยู่ ผมอยากให้คุณมาลองตัวนี้ด้วย แล้วคุณจะติดใจแน่นอน อ่ะโอเค เลือกกันได้ยัง เลือกกันได้ก็พิมพ์กันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อมาที่เต็นท์รถคุณหญิงได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยครับ